สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่องน้องเบ้นพาลุยเด้อจ้า มื้อนี้น้องเบ้นพาลุยสิพาพ่อแม่พี่น้องกิน นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บๆ จ้าพี่น้อง น้องเบ้นกินเส้นหมี่หยกบ่ เขาเจ้าเอิ้นหมี่หยัง เขาเจ้าเอิ้นเส้นอิหยัง <laughs> จักเส้นหยังก็บ่รู้ น้องเบ้นคิดอยากเห็นเพิ่นอันนี้นะจ้า น้องเบ้นให้ทายว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้จักบาท มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ได้หยังแหน่ นี่ ได้ตีนไก่ ได้เลือดไก่ แล้วก็นี่โครงไก่ น้องเบ้นบอกว่า บ่มีเนื้อเปื่อย เอาโครงไก่ให้แหน่เด้อ เอาอิหยังก็ได้ที่มันเปื่อยๆ อะนะ กินเสร็จ น้องเบ้นสิบอกเด้อจ้าพี่น้องว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้จักบาท นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านที่น้องเบ้นเคยกินนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินโดนแล้ว เพิ่นปิดร้านแหมจ้าพี่น้อง โอ้ย เสียงหมาน้อย <laughs> เพิ่นปิดร้านไปสักพักหนึ่ง เพิ่นปรับปรุงร้านใหม่ คือเพิ่นเปลี่ยนจากขายอยู่หน้าบ้านเป็นรถก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ ขายเร่นำบ้านนะจ้าพี่น้อง ฝากไปอุดหนุนเอื้อยเพิ่นแหน่ แซ่บอยู่จ้าพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนจากขายหน้าร้านเป็นไปเร่ขายนำบ้าน อุ้ยพี่น้อง เพิ่นให้อันนี้พร้อม เนี่ย น้องเบ้นบ่ได้ว่าเพิ่นให้อันนี้รีวิวเด้อจ้าพี่น้อง ได้ให้ละ น้องเบ้นรีวิวตามความจริง นี่ที่เพิ่นให้นี่มีน่องไก่แล้วก็มีตีนไก่ ในราคาที่จับต้องได้พี่น้อง เดี๋ยวท้ายคลิปน้องเบ้นสิบอกเด้อว่าเพิ่นก๋วยเตี๋ยวชามนี้ถ้วยละจักบาท นี่มีคอไก่พร้อม มากินกันเลยพี่น้อง บัดทีนี้บ่เว้าหลายแล้ว มาจ้ามา ข้าวเช้าน้องเบ้นเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าที่เวลาใกล้เที่ยง มีนี่พร้อม มีโหระพา มีพริกจี่พร้อมเด้อพี่น้อง มากินกันเลย บ่เว้าหลายยายห่าง คลิปนี้ก็อาจจะโดนแหน่อยู่ดอกพี่น้อง เจ๊เพิ่นลาวก็บ่ได้จ้างน้องเบ้นรีวิวดอก แต่ว่าก็ซอยเพิ่นเนาะค่ะ ซอยเพิ่น ไปอุดหนุนเย้ลาวแหน่เด้อค่ะ ลาวเร่ขายนำบ้าน ตอนเดี๋ยวนี้ลาวใส่ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ เนาะจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง 5 บาทเด้พี่น้อง เกี๊ยว 5 บาท ราคาจับต้องได้จ้ะ บ่แพง เพิ่นขายเร่นำบ้าน ฮอดบ่าย 2 เพิ่นก็สิกลับมารับลูกเพิ่นเนาะจ้ะ เหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม มื้อนี้ทันเลา ซุเทื่อเลาออกไป เลาออกไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เลาบ่ทันได้ออกไป เลาคาหญ้าอยู่ มันเลยได้กิน <laughs> นางเจ้าของเฮ็ดอันเวียกอะนะ บ่ทันได้กินข้าวเช้าแหมพี่น้อง กะปิ ใส่บักพริก บักพริกจี่ลาวก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าน้องเบนน่ะเอามา เหี่ยหมาหน่อย อันหมาน้อยแม่พี่น้อง ออกลูกได้ 2 มื้อ แม่มันออกลูกได้ 2 มื้อแล้ว จั่งใดล่ะว่าแม่มันนั่นตาหนีจาก ก็เลยโตนซาด ก็เลยเอามาเลี้ยงซอยเพิ่น กำลังมืนตา กำลังมืนตาได้ 4 มื้อ อีกโดนบ่พี่น้อง เพิ่นนั่นจั่งสิเห็นหุ่ง อีกโดนบ่จ้า มันจั่งสิเห็นหุ่ง แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นสิได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้แล้ว ได้ยินเสียงรับ ได้ยินเสียงคนแล้วจั่งซี้แหมพี่น้อง ได้ยินเสียงเฮาจั่งซี้เพิ่นก็จะฮ้อง แต่ว่าเฮาเอิ้นใส่จั่งซี้ เพิ่นก็สินำหาเสียงอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ทันได้เห็นหุ่งแหมค่ะ ขอเลียดไก่ แซ่บ พริก ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกน้องนิชานะจ๊ะ เอาพริกจี่อ่อนๆ เพิ่นจี่ไปนำเด้อพี่น้อง น้องเบนซื้อก่อนหมู่เลย ได้กินก่อนหมู่ <laughs> โหระพาก็งามๆ โหระพานี่ เฮากินเสร็จน่ะ เฮากินใบมันออกเนี่ย เฮาเอาไปเหน็บต่อได้เด้อจ้าพี่น้อง สามารถเอาไปปลูกต่อได้ พี่น้องจั่งใด๋สิกินเบิดบัดนี้ บรรยากาศพี่น้องเป็นหยัง บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่จ้ามื้อนี้ ฝนตกบ่ บ้านมันก็ครึ้มคือเก่าล่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีแดดอยู่ ได้ยินเสียง อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง บักพริก ขึ้นชื่อบักพริก เผ็ด <laughs> แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง แล้วเหลือตั้งหลาย เลยกินหมด สำหรับคลิปนี้น้องเบนขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง น้องเบนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องเบนหน่อยเด้อค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวชามนี้ 30 บาทจ้าพี่น้อง 30 บาทอีหลีเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนเอื้อยลาวแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ